ช่วยมาเป็นแฟนสักคน
นายจะไปจริงๆเหรอ
ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ต่อไปทำไม
ก็อยู่เพื่อพิสูจน์ไง พิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าที่นายพูดอ่ะนายพูดความจริงนายไม่ได้โกหก รีโบ ทำไมอยู่ๆนายก็จะหนีไปง่ายๆแบบนี้ล่ะ นายไม่ใช่คนแบบนี้นี่
แต่ว่าพ่อคุณเขาก็ไม่เชื่อใจผมแล้วเนี่ย แล้วไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ถ้าคนเราเนี่ยไม่ไว้ใจกันแล้ว มันก็ไม่รู้จะอยู่ต่อไปทำไมเหมือนกัน
แต่ฉันเชื่อนายอ่ะ ฉันเชื่อนายอ่ะ ฉันขอร้องล่ะ นายอย่าไปจากที่นี่ได้ไหม
คุณเชื่อผมเหรอ ทำไมคุณถึงอยากให้ผมอยู่
ก็นายเป็นคนเดียวอะ ที่คอยดูแลฉันกับพ่อมาตลอดอะ
มันก็เท่านั้นเองใช่ไหมล่ะสำหรับคุณ อย่าดีกว่า บริการดีๆเก่งๆมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ คนมีตังค์อย่างพวกคุณเนี่ย จะเอาเงินไปจ้างบริการที่มันดีที่มันเก่งกว่าผมกี่เท่าก็ได้
เดี๋ยวนายโบ้ ฉันไม่ได้ต้องการคนอื่นน่ะ ฉันต้องการนาย ทำไมอ่ะ ทำไมนายถึงจะมาง่ายๆแบบนี้ล่ะ นายไม่ห่วงฉันแล้วเหรอ
ผมเนี่ยนะไม่ห่วงคุณ และทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมาทั้งหมด มันไม่ใช่เพราะว่าผมห่วงคุณนะ ฮะ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะไม่มีวันกลับไปอีก ผมไม่มีวันกลับไปแล้วก็ต้องอยู่แล้วก็มานั่งทนในพวกคำดูถูกคำเหยียดหยามจากพ่อคุณ หรือต้องมานั่งเสี่ยงชีวิตเสี่ยงตายเพื่อใครอีกต่อไปแล้ว พอกันที
มาแต่เพื่อฉันนะเหรอ
ทำไมโซ่ คุณบอกผมหน่อยได้ไหมว่าทำไมคุณถึงอยากให้ผมอยู่ จะให้ผมอยู่ไปเพื่ออะไร ทำไมต้องเป็นผม
ก็เพราะ
แต่คุณบอกผมสิว่าทำไม ผมมีความสำคัญอะไรกับชีวิตคุณเหรอ
ก็เพราะว่านาย ฮัลโหล มีอะไรอ่ะ
คุณเห็นหรือยัง ว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้สำคัญไปกว่าคนอื่นหรอก คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณไม่ได้ต้องการผมจริงๆโซ่
อย่าทำเป็นรัก
ลืมซะ
ถ้าลำบากหัวใจ
เดี๋ยวสินายโบ้
ไม่ต้องมาคอยคิดใกล้
ลงมาคุยกันก่อนนายโบ้ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ห่วงใยกับฉันคนนี
นายโบ้ นายอย่าไปแบบนี้สินายโบ้
้
รู้ว่าโกรธว่าเกลียดเต็มที
ไปจ้ะ
นายโบ้
่แต่คนคนนี้มีหน้าที่ต้องรักเธอ
นี่นายโบ้
มีปากพูดไป
นายโบ้
จากใจทั้งสิ้น
อย่ามาเล่นลิ้นหลอกลวงให้หลงละเมอ
ทุกคำที่พูดฉันพูดจากใจจริงๆนะเธอ ไม่รักจะไม่มาเจอไม่มาเสนอหน้าอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นให้สัญญาได้หรือไม่ จากนี้และตลอดไป จะไม่นายนี้
ผู้ชายอย่างฉันขอยืนยันคำนี้แม้แต่ชีวิตก็พร้อมจะพลี ให้เธอ